โอ้โห วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นออกกำลังกาย ตอนนี้แม่ปุ๋ยมีกิจกรรมก็คือลูกโป่งนะคะ กับอันนี้แม่ปุ๋ย ดี ไอ วาย ไม้ตีให้ให้หนูยิ้มหนูแย้มได้ฝึกด้วยนะคะ อ่ะหนูยิ้มได้ไหม ลมมันพัดปลิวไปนู่นแล้วนะคะ เร็วๆหนูยิ้มเร็วๆเร็วเร็ว เร็ว โอ้เอาตีตี ตี เอาไว้นะ คิดว่า เวลาวิ่งตาต้องมองทางด้วยหนูยิ้ม ไม่ใช่มองที่อื่น อ่ะย้ำถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึง อ่ะนะ เอาย้ำตี ตอนนี้เอาใหม่นะคะ แม่ปุ๋ยเอาเชือกขึงกับกิ่งไม้นะคะ แล้วก็มัดกับลูกโป่งแล้วให้มัน ปล่อยให้มันลงมาเป็นเส้นๆนะคะเพื่อหนูหนูยิ้มหนูแย้มเขาจะได้ตีง่ายเพราะลมมันแรงมากเลยนะคะ ตีกันกระจายเลยนะคะ อู้
ไม่ยิ้มก็ของตัวเอง แม่หญิงเขาเจ็บตรงนี้กับตรงนี้
อะไรคะ
เราเข้ามาแม่หญิงเขาตีทางที่
ไหนอะเป็น ไหนอะ
หนึ่งสอง
ไม่เห็นมีเลยนี่ลูก
สี่ ห้า
เล่นกับเชือกเมื่อกี้ไง นั่น เย้อึ๊บกระโดดกระโดดตีพอลมมันมาแล้วกระโดดตีอึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้ทำไมไม่ได้เพราะว่าเจ็บมือเหรอไหนดูซิตอนที่คุณแม่ทำลูกโป่งให้ดึงเชือกเล่นกันใช่ไหม เจ็บมือ ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนอุปกรณ์บ้างนะคะใช้จักรยานแล้วปั่นเอาหัวโมงเลยอึ๊บ มูได้ไหม
ดูทำไมไม่โดนแม่
ดู ต้องดูดีๆสิคะโอ้โหโดนแล้ว <laughs>
วันนี้ลมแรงมากเลยนะ
อ่าลมมันแรง ใช่ถูกต้องค่ะลมมันแรงค่ะ
ลมมันแรงเลยนะ แม่มันโดน ขาไม่เหนื่อย
โดนไหมโดนไหม
โดด แม่มันโดนหน้าผาก
โอ้หนูยิ้มโดนสองรอบแล้ว
นั่นหน้าผาก
ค่ะโดนหน้าผาก
คุณแม่ คุณแม่
คะ คะ
มันเหมือนกระรอกเลยนะแม่
อันไหนคะ
แล้วมันเดินหาทาง ทำแบบ
โอ้โห ป้องเน่งป้องเน่ง ป้องเน่ง โอ้โหนิดหน่อยนิดหน่อยเกือบไปเกือบไป ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรลุกขึ้นเลยค่ะลูก เยี่ยมเก่งมากเลยไม่ร้องไห้เลยแข็งแรง
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ